งานเลี้ยงรุ่นกลางห้องจัดเลี้ยงหรู เสียงหัวเราะดังลั่นจากโต๊ะฝั่งขวา แสงไฟสะท้อนเครื่องเพชรบนคอของเพื่อนบางคน ไวน์แก้วแพงถูกยกชนกันแบบมีชั้นเชิง โต๊ะนั้นกลายเป็นศูนย์กลางของความสนใจ เสียงสาวสวยชื่อมุกดังขึ้นในกลุ่ม แฟนเราเพิ่งซื้อปอร์ชให้ ผู้หญิงสวยต้องเจอผู้ชายสายเปย์แบบนี้ เสียงบอลหัวเราะ เราเพิ่งถอย บี เอ็ม ดับเบิลยู รุ่นใหม่ และบ้านหลังที่สองก็เพิ่งสร้างเสร็จ เสียงเก่งพูดเสียงดังตามมา หุ้นกำลังขึ้นเลย ช่วงนี้ลงทุนแค่เดือนเดียวกำไรหลักแสน บทสนทนาแบบนี้วนไปมาในกลุ่มเล็กๆ ทุกมุมของห้องจัดเลี้ยงหรู นิกเดินเข้ามาอย่างเงียบๆ เขาสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวธรรมดา กับกางเกงผ้าสีซีด รองเท้าหนังเก่าแต่สะอาด เขายิ้มทักเพื่อนทุกคนที่จำได้ แม้จะได้รับเพียงรอยยิ้มจางๆกลับมา เฮ้ยนิก ยังอยู่บ้านนอกเหรอวะ เก่งแซวขึ้นเสียงดัง ดูแต่งตัวสิ เหมือนมาสมัครงานเลยนะ มุกพูดเสริมขณะหัวเราะไปด้วย นิกหัวเราะเบาๆใช่ ยังอยู่ที่เดิมนั่นแหละ เลี้ยงพ่อแม่ ทำไร่ปลูกผักธรรมดาธรรมดา โห ชีวิตเรียบง่ายจริงๆว่ะ บอลพูดเสียงประชดที่แฝงอยู่ในคำพูดนั้น ดังพอจะให้หลายคนได้ยิน ทุกคนเงียบไปสองวินาที แล้วเสียงใครบางคนก็พูดดังขึ้น ชายชื่อพีทพูดขึ้นลอยๆแต่เสียงดัง เขาเพิ่งเดินมานั่งที่โต๊ะ โอ้โห มีใครสั่งคนส่งผักมางานเลี้ยงรุ่นปะวะ มีเสียงหัวเราะบางส่วน ดังประปรายตามมา มุกจิบน้ำไวน์พูดติดยิ้มเหยียด โถนี่ใส่เสื้อธรรมดาขนาดนี้ยังกล้ามาได้ไงนะ เก่งแซงทำเสียงตกใจ อย่าบอกนะว่า นี่คือชุดดีที่สุดแล้วอะ พีทหันไปทางเพื่อนคนอื่นทำเสียงล้อ อาจจะมีทุเรียนติดท้ายรถมาฝากเราก็ได้นะ พี่นิกสายออร์แกนิกเนอะ ฮ่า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 เสียงหัวเราะเริ่มดังขึ้น จงใจพูดให้นิกอาย นิกเงียบไปชั่วครู่ สบตาทุกคน แล้วพูดว่า ยังไงก็ดีใจที่พวกนายจำเราได้นะ นิกพูดเสียงเรียบ ไม่ตอบโต้ เฟิร์นหัวเราะแห้งๆ เหมือนไม่สะทกสะท้าน จำได้สิจ๊ะ ภาพเด็กเรียนนั่งหน้าห้อง ยังอยู่ในใจอยู่เลยนะ เธอทำให้ครูว่า พวกเราว่าเป็นเด็กหลังห้อง แต่กลับมาดูตอนนี้สิ คนตั้งใจเรียนเก่งกลับรวย สู้เด็กหลังห้องไม่ได้ เธอพูดและหัวเราะอย่างสะใจ และหันไปทางโต๊ะข้างๆ แต่เขาก็ขยันนะคะ ตอนนี้ปลูกผัก เลี้ยงไก่ ครบวงจร เก่งพูดประชด พอพูดถึงแล้วก็นึกถึงสารคดีอะชีวิตพอเพียงอะไรแบบนั้น พีทพูดแทงซ้ำแบบเหมือนไม่ได้ตั้งใจ เฮ้ย ถ้าไม่ลำบาก ก็ทิ้งเบอร์ไว้นะ เผื่อใครในนี้จะรับผักจากแหล่งปลอดสารโดยตรง ทั้งโต๊ะหัวเราะยกกลุ่ม รอยยิ้มดูเป็นมิตร แต่เต็มไปด้วยการดูถูกและเสแสร้ง นิกไม่พูดอะไรอีก เพียงยิ้มบางๆ แล้วเดินไปโต๊ะอาหารเงียบๆ คิวซึ่งยืนเงียบอยู่ด้านหลัง เริ่มรู้สึกอึดอัด เขาไม่พอใจกับคำพูดของเพื่อนๆพวกนั้น เพราะนิกนิสัยดีเป็นคนซื่อๆ เคยช่วยเหลือเขา และเป็นคนที่มีน้ำใจกับเขาเสมอ ในตอนมัธยม วันที่เขาไม่มีข้าวกิน นิกก็แบ่งข้าวกล่องมาให้ วันที่เขาถูกเข้าใจผิด นิกก็ยืนเถียงแทนแม้จะโดนทำโทษไปด้วย เขาหันมองใบหน้านิ่งๆของนิกที่ยังยิ้มให้ทุกคน ไม่โกรธ ไม่ว่า ไม่โต้ตอบ มีแค่ความเงียบและความเข้าใจ แต่มีอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในดวงตา คิวตัดสินใจวางแก้วน้ำลง เดินออกจากงานไปเงียบๆ ท่ามกลางเสียงเพลง และความโอ้อวด ที่ยังดำเนินต่อไป ข้างนอก ลมกลางคืนเย็นสบาย คิวเดินออกมาหน้าห้องจัดเลี้ยง เจอนิกยืนอยู่ก่อนแล้ว คิวยกไหล่เบาๆแล้วพูดขึ้นว่า ไงออกมาก่อนล่ะ ไม่กลับเข้าไปหรอ นิกยิ้มบาง ไม่หันไปมอง ไม่ค่อยมีอะไรที่เราอินเท่าไหร่ แค่ได้เจอเพื่อนๆก็พอแล้ว คิวถอนหายใจ มองกลับเข้าไปที่ห้องเลี้ยงผ่านกระจก น่าสงสารคนพวกนั้นนะ โตขึ้นแต่นิสัยแย่ๆเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยน ชอบอวดชอบโชว์ ชอบด้อยค่าคนอื่น ตอนนี้มันคงเป็นสันดานพวกเขาไปแล้ว พวกเราออกมาก็ดีแล้วล่ะ ข้างในแม่งเหมือนเวทีประกวดมากกว่างานเลี้ยงรุ่น นิกหัวเราะในลำคอเบาๆ เวทีประกวดอะไร คิวพูดแววตาเอือมระอา ใครหรูสุด ใครรวยสุด ใครพูดเรื่อง ราคาของได้ดังสุด ก็ชนะ เขาหยุดนิดหนึ่ง ก่อนจะพูดช้าๆ แต่บางทีเงินที่เอามาอวดกันคืนนี้ มันอาจแค่ภาพลวงตาก็ได้ ใครจะไปรู้ นิกหันมามองคิว นายคิดแบบนั้นจริงเหรอ คิวสบตาแน่นิ่ง คนรวยจริง ๆ เขาไม่มานั่งอวดรวยและมาว่าดูถูกคนอื่นเขาหรอก ชีวิตมันยังอีกยาวไกลนิก เราไม่รีบตัดสินใครหรอก แต่ถ้าใครใช้ชีวิตหมดไปกับการพยายามให้คนอื่นเห็นว่า ตัวเองมีมากกว่าจะมีจริง ๆ สักวันมันก็จะพังด้วยมือตัวเอง นิกเงียบ มองเพื่อนตรงหน้าเหมือนเห็นแววตาเดิมสมัยมปลายกลับมา คิวพูดต่อแบบเรียบๆ นายจำตอนพวกเรายังไม่มีอะไรตอนเรียนได้ไหม แต่ก่อนพวกเราสนุกกันมากๆ นิกยิ้มช้าๆจำได้ และยังจำได้ว่านายหิวบ่อยที่สุดในกลุ่มด้วย คิวหัวเราะเบาๆ ก็ใช่ไง เลยจำแม่น ความเงียบเข้าปกคลุมชั่วครู่ ทั้งคู่มองไฟถนนที่ทอดไปไกล คิวพูดดังขึ้น พวกเขาอวดไปเถอะ เราไม่ได้อยู่เพื่อแข่งกับใคร เราแค่ใช้ชีวิตให้ดีและถูกต้องมีความสุขกับสิ่งที่ทำก็พอแล้ว นิกพูดจากใจ ขอบใจนะ ที่นายยังเป็นเพื่อนคนเดิม ไม่เคยเปลี่ยน คิวยิ้มบางๆ แน่นอน เพื่อนยังไงมันก็คือเพื่อนว่ะ นิกยิ้ม แต่ไม่ตอบอะไรอีกแล้ว ทั้งคู่ต่างเงียบไปพักหนึ่ง เหมือนเข้าใจกันด้วยความทรงจำที่ไม่ต้องพูดมาก และพูดคุยหัวเราะ เหมือนชีวิตในวัยเด็กกลับมา นิกกลับบ้านมาด้วยแววตาที่เศร้าหมอง แม่ของเขามองเห็นและทักขึ้นเบาๆ เป็นไงบ้าง ไปเจอเพื่อนๆมา นิกตอบกลับเบาๆ ก็ดีครับ แต่ก็ผิดหวังกับคำพูดเพื่อน บางคนนิดหน่อย คนบางคนก็นิสัยไม่เคยเปลี่ยน ตอนเด็กเป็นยังไง โตขึ้นก็เป็นอย่างนั้น พอพูดขึ้นด้วยความเข้าใจ โดนขิงเรื่องการงานที่ทำมาแล้วสิ เรื่องแบบนี้มันมีตลอดนั่นแหละ อย่าเก็บมาใส่ใจเลย แม่พูดขึ้นอย่างอ่อนโยน นิก อยากกลับไปทำงานแบบเพื่อนๆไหม ถ้านิกอยากไป พ่อกับแม่ก็ไม่ห้ามนะ ยังไงพ่อกับแม่ยังดูแลตัวเองได้ ไม่เลยครับ ผมรู้ตัวดีว่าตัวเองต้องการอะไร ชอบอะไร และต้องทำอะไร แต่แค่ผลลัพธ์มันยังไม่ถึงเป้าหมายแค่นั้นเอง นิกพูดอย่าง คนมีเป้าหมายและมีความหวัง พ่อพูดขึ้นด้วยความหวังดี ดีแล้วที่เรามีเป้าหมาย ไม่ทำตามคำพูด การกดดันจากสังคม คนบางคนทำงานหนักเพื่อเสียงชื่นชม และหวังเพื่อให้ทุกคนมองว่าเขาประสบผลสำเร็จเร็วกว่าคนอื่น มีของราคาแพงเพื่ออวดอ้างว่าเหนือกว่าทุกคน แต่สุดท้ายก็ไม่มีชีวิตที่จะใช้เงินและสิ่งของเหล่านั้นเพราะป่วย บางคนยอมทำแม้กระทั่งทำสิ่งผิดกฎหมาย ดีแล้วที่นิกไม่เก็บคำพูดแย่ๆมาเป็นที่พึ่งของใจ และหลงทางไปกับคำเหล่านั้น การเป็นอยู่ของพวกเรา คนภายนอกอาจมองว่าต่ำต้อยเพราะไม่ได้โอ้อวด แต่จงจำไว้ว่าถ้าเรามีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆ ความสุขกับงานที่ทำทุกอย่างมันจะออกมาดี เพราะความสุขที่เราสร้างขึ้นในใจมันไม่ต้องพึ่งของนอกกาย ไม่ต้องมีต้นทุนอะไรเลย นอกจากเข้าใจชีวิต และสักวันผลงานมันจะส่งเสียงดังแทนคำพูดเอง ทุกคนจะเห็นโดยที่เราไม่ต้องป่าวประกาศกับใครๆเลย นิกรับฟังอย่างเข้าใจในคำพูดของพ่อเขายิ้มเล็กๆ แล้วทั้งสามคนก็นั่งทานข้าวกันอย่างอบอุ่น และมีความสุข สิบ ปีต่อมา โลกหมุนไปอีกฝั่ง เสียงสปอตโฆษณาร้านอาหารเพื่อสุขภาพบ้านผักนิก ดังตามสถานี บี ที เอส วัตถุดิบทุกจานมาจากไร่อินทรีย์ของเราโดยตรง บ้านผักนิก ผักที่ปลูกด้วยความใส่ใจ และใจที่ไม่เคยเปลี่ยน คาเฟ่อาหารเพื่อสุขภาพจากผักสด คุณภาพที่อร่อย เมนูหลากหลาย ได้เติบโตอย่างก้าวกระโดดอย่างรวดเร็ว หลายสาขาทั่วประเทศ คนนับแสนแชร์คลิปสารคดี จากคนส่งผักสู่เจ้าของธุรกิจพันล้าน เขาคือนิก คนเดิมที่เคยถูกหัวเราะในวันนั้น เขาไม่ได้มีซูเปอร์คาร์ยังขับรถกระบะคันเดิม ใส่เสื้อผ้าธรรมดา แต่ลูกค้าเรียกเขาว่า อาจารย์ เจ้าของร้านอาหารชื่อดัง เรียกเขาว่าคู่ค้าหลัก เกษตรกรทั่วประเทศ เรียกเขาว่าคนของเรา จุดจบของคนที่เคยหัวเราะและดูถูกคนอื่น พวกเขาเคยหัวเราะดังที่สุดในงานเลี้ยงรุ่น แต่เวลาผ่านไป สิบ ปี เสียงหัวเราะนั้น กลายเป็นความเงียบที่ไม่มีใครอยากได้ยินอีกเลย พีทผู้จัดการไฟแนนซ์ที่เคยโอ้อวดเรื่องหุ้น เขาเคยเล่าในงานเลี้ยงว่า หุ้นขึ้นแค่เดือนเดียว ได้เป็นแสน พอร์ตเราเขียวทุกตัว ใครยังทำงานประจำนี่เชยแล้ว สิบ ปีต่อมา เขานั่งอยู่ในห้องเช่า ราคาถูก โทรศัพท์ถูกตัดไปแล้ว สาม วัน ข้อความจากเจ้าหนี้โผล่ขึ้นมาทุกชั่วโมง ทำไมยังไม่จ่าย เดี๋ยวไปตามที่ห้องเลย ครบกำหนดแล้ว ไหนเงิน พอร์ต หุ้นเขาแตกหมด เงินคนอื่นที่โกงมาลงหายวับไปกับตา เย็นวันหนึ่ง เขาโพสต์ภาพสุดท้ายในโซเชียล เป็นภาพท้องฟ้า แคปชั่น เขียนว่า เหนื่อยแล้วจริง ๆ นะ และเขาก็หายไปในแม่น้ำจากโลกไป อย่างเงียบและเดียวดาย มุกสาวสวย เมียเศรษฐีที่เคยอวดว่ามีผัวเปย์ตอนงานเลี้ยง เธอใส่เดรสแบรนด์เนม พูดเสียงดังเสมอว่า รถคันนี้ผัวซื้อให้ อยากได้อะไรก็แค่พิมพ์ไปหาเขา เธอไม่เคยทำงาน ไม่เคยรู้ว่าเงินหาอย่างไร แค่นอนใช้เงินไปวันๆ จนวันหนึ่งผู้ชายคนนั้นหายไป มารู้ความจริงว่า เธอคือเมียน้อย เธอเสียใจสุดขีด เขาไปเลี้ยงเด็กผู้หญิงใหม่ที่เด็กกว่า และสวยกว่าเธอ มุกเหลือเพียงบัตรเครดิตที่ปิดไม่ลง และคอนโดที่โดนฟ้องยึด ตอนนี้เธอทำงานที่ร้านนวดริมถนนในพัทยา ไม่มีใครจำเธอได้ ไม่มีใครเรียกเธอว่าคุณมุกปอร์ชอีกแล้ว เธอหันหน้าหลบกระจกทุกเช้า เพราะไม่อยากเห็นตัวเองที่กำลังตกต่ำในชีวิตตอนนี้ บอลเจ้าของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่เคยคุยโตว่า บ้านหลังที่สองสร้างเสร็จแล้ว เขาเคยหัวเราะใส่นิก เสื้อแบบนี้ใส่ไปขายตลาดเช้าดีกว่าวะฮ่าฮ่าฮ่าวันนี้เขายืนถ่ายภาพในงานเปิดตัวสินค้าภาคเกษตร กล้องหนักบนบ่า ค่าจ้างวันละพันสองไม่มีเบี้ยข้าว ไม่มีสวัสดิการ กล้องเล็งไปที่คนบนเวที คือนิก คนที่เขาเคยดูถูก หลังงานจบ เขาเดินเข้าไปขอพูดกับนิก ด้วยใบหน้าที่ไม่ได้มีรอยยิ้มเหมือนเมื่อก่อน พอจะมีงานให้เราทำไหม นิกพยักหน้า มีเสมอสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นใหม่ แต่ขออย่างเดียว อย่าหัวเราะ และไปดูถูกใส่ใครเขาอีก นิกพูดด้วยความจริงใจ เก่งเทรดเดอร์ หุ้นที่กลายเป็นพ่อค้ายา เก่งหายไปจากกลุ่มหลังงานรวมรุ่นได้ไม่กี่ปี เขาเคยใช้ชีวิตหรูหรา จากเงินที่ไม่ได้ขาวสะอาด เริ่มจากการโกงในระบบบัญชี จบด้วยการเข้าสู่วงจรสิ่งเสพติด ตอนแรกเป็นแค่คนส่ง แต่เมื่อร้อนเงินมากขึ้น เขากลายเป็นคนคุมเครือข่าย ตำรวจบุกจับตอนตีห้าที่คอนโดหรู ข่าวออกทุกช่อง อดีตนักการเงินดัง ล้มละลายกลายเป็นผู้ต้องหาค้ายารายใหญ่ ไม่มีใครมาประกันตัว ไม่มีใครมาเยี่ยม ชีวิตดิ่งลงสู่จุดต่ำสุดในชีวิต เพราะหวังรวยทางลัด ชีวิตของชายที่เคยโดนเพื่อนดูถูก ชีวิตนิกในตอนนี้มั่นคงในทุกๆ ด้าน แต่เขาก็ยังใช้ชีวิตที่ปกติเหมือนเดิม นิกกำลังนั่งกินข้าวกับพ่อแม่ ใต้ต้นมะม่วงในบรรยากาศที่สบายๆ ลมพัดเย็นๆ โต๊ะไม้เดิม จานข้าวธรรมดา อาหารที่ทำจากพืชผักในไร่ ฝีมือของแม่ที่แสนอร่อย มีเสียงข่าวเขาสัมภาษณ์ในทีวี แต่เขาไม่ได้สนใจฟัง เขาหัวเราะกับพ่อที่เล่าเรื่องหมูหลุดเข้าไร่ พูดกันอย่างมีความสุข ชีวิตคนเราก็แค่นี้เอง ไม่ต้องสร้างบ้านหลังใหญ่เพื่ออวดใครๆ ขอแค่มีความรักที่จริงใจและความสบายใจกับคนในครอบครัว ใช้ชีวิตสบายๆไปกับธรรมชาติ เพราะสุดท้ายแล้ว ชีวิตคนเรานั้น ก็ไม่เคยมีใครจะเอาอะไรไปได้เลย แม้จะมีเงินมากมาย นอกจากการใช้ชีวิตให้มีความสุขในปัจจุบัน